กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานคืนความสุขให้ประชาชน ร่วมฟังและขับร้องเพลงดนตรีในสวน ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ สวนสุขภาพกรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับปลัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพร้อมด้วยข้าราชการสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หม่อมหลวงปนัดดากล่าวว่าการทำบุญครั้งนี้ถือเป็นมงคลและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีทุกคนที่มีโอกาสทำบุญร่วมกัน นอกจากนี้สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมจัดพิธีบวงสรวงสักการะบูชาพระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลรวมทั้งพระภูมิเทวาตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ซึ่งจะเชิญคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พร้อมข้าราชการที่ปฏิบัติราชการในทำเนียบมาร่วมในพิธีด้วยครับ ด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดประชุมมอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศอธิบดีกรมทุกกรมพร้อมผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในส่วนกลางร่วมประชุมกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน นายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกกำชับให้ผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมุ่งปราบปรามสกัดกั้นหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนพร้อมจัดระเบียบนำผู้นำยำนำผู้เสพติดนะครับผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาและยึดทรัพย์เครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดโดยเน้นย้ำให้ผู้ราชการจังหวัดนายอำเภอเป็นแม่งานในการอำนวยการระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนให้เข้ามาดำเนินการในทุกมาตรการสำหรับหมู่บ้านชุมชนที่มีสถานการณ์รุนแรงให้กำหนดมาตรการปราบปรามอย่างเข้มเข้มข้นในห้วงสามเดือนนี้ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเฝ้าระวังป้องกันกลุ่มเสี่ยงอย่างจริงจังเพื่อชี้นำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดครับ ไปดูสถานการณ์บริเวณชายแดนของอิสราเอลกันบ้างนะครับซึ่งติดกับฉนวนกาซาของปาเลสไตน์ปาเลสไตน์นั้นยังคงตึงเครียดครับ กลุ่มติดอาวุธในเขตฉนวนกาซาของปาเลสไตน์นะครับได้ระดมยิงจรวดเข้ามาตกในบริเวณชายแดนอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับโดยเมืองที่ตกเป็นเป้าหมายก็คือสตีลดอททำให้อิสราเอลต้องตอบโต้ด้วยการส่งฝูงบินไปทิ้งระเบิดในเขตฉนวนกาซาหลายจุดที่เป็นที่มั่นของกลุ่มฮามาสโดยมีรายงานผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า สี่สิบ คนส่วนอิสราเอลไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บพร้อมกับสรุปว่าเมื่อช่วงค่ำวานนี้เมืองชายแดนอิสราเอลถูกโจมตีด้วยจรวดถึง สี่สิบแปด ลูกและมีอีก สิบสี่ ลูกที่ระบบต่อต้านขีปนาวุธสกัดกั้นไว้ได้ ขณะเดียวกันครับกลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์ได้เผยแพร่ภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองโดยเป็นเครื่องยิงจรวดที่ติดตั้งบนหลังรถกระบะซึ่งก็เป็นอาวุธที่ใช้สำหรับยิงถล่มเมืองชายแดนของอิสราเอลครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง สิบสองนาฬิกาสวัสดีครับ
จิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมนำให้เกิดบาปวิบัติยิ่ง